สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวรักบั้งไฟทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาดูนะครับขั้นตอนวิธีการเรียนของ ลูกศิษย์นะครับ แล้วก็วิธีการสอนของผมนะครับ ลูกศิษย์คนนี้ก็มาจากชัยภูมินะครับ แล้วก็อีกอีกท่านหนึ่งก็มาจากขอนแก่นนะครับ ได้เข้ามาเรียนกับทางค่ายเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่ามีขั้นตอนนะครับ วิธีการสอนการเรียนอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันพร้อม ๆ กันเลยนะครับ สองกิโล ท้องบั้งใช่อันนี้เก่า แล้วก็ฟิล์มไปจิก ไอ้คอใหม่เนี่ยเราเราจะเพิ่มตัวนี้ไปอีกกิโลนึงก็เป็นสองกิโล ไอ้ทุกอย่างเหมือนเดิม ถ้าถ้าใหม่อ่ะสองกิโล
นี่คือการสีขี้เกลือ
แต่ไอ้ไอ้ตัวนี้มัน
ครับ
มันยาก อันนี้ต้องตั้งนี้มา เพื่อรถกันหน่อย ประมาณนี้ แล้วก็
จุดถังขี้เกลือ
จะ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 ถอกไปไหนเนี่ย เข้ากล้องอีกแล้วก็บอกถูกแล้วไปด้วย
อันนี้ก็เซ็นเซอร์ไป
ไม่ต้องละเจ้านายตักมาใส่
เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ตัดวิดีโอนี้
เราก็มามาไป เอาไปทางนี้ดิ เอาเหล็กมาก้อนใหญ่ๆ แสงได้ไหมเนี่ย
อ่าถ้าที่ยืนตรงนี้แหละ
ไม่ต้องหรอกละก็ต้องมายืนใกล้ๆ
ครับ ครับ
เออเอามาก้อนนึงนั่นแหละวัด ก้อนก้อนเดียวเออ
ครับ
ไม่เป็นไรกล้องตัวนี้
กล้องตัวนี้ได้ครับ เสียงชัด ผมว่าอยู่ครับ
สารพัด แต่ว่ามันไม่ตกหัวเดียว ไอสารโพแทสเซียม
สารน้ำตาลนู่น
เข้าบังไปแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะเป็นสี มันจะ ถูกนี่เอาน้ำออกหมด เพราะฉะนั้นน้ำไม่มีความหมาย มันมีความหมายตรงนี้ที่เราใส่แค่นั้นเอง เองรู้จักไหมแข่งกัน
ไม่ใช่
อันนี้ เขาว่าระดับประเทศ แต่ก็ไม่ใช่กันแต่ว่าอันนี้ไม่มีความหมายสำหรับในเบอร์เก้าที่เราคัดกัน ไม่หล่นก็ติดลงไปเลย เอาแค่เบอร์ กินข้าวกันไหมยัง ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแยก แยกแต่ว่าเบอร์หกผมมา
ไม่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 เอาข้อเอาแต่เอออันนี้สวยกว่า
น้องไม่เตรียม อีกเรือก็ยังไม่ได้ติด เก้าหมื่นด้วย ก็ว่าจะเอาให้มันสักสามวันเอาให้มันจบ เปิดหลายรอบ ปกติถ้าอย่างนี้ผมก็จะสอนในกลุ่มบางคนก็ไม่สะดวกมาต่างประเทศก็มี ลาวด้วย
แล้วก็ตอนนี้
ทั้งลาวลาวประเทศจีนก็มี
พอยัง
ประเทศจีนเลยสิบสองปันนา มีจุดแต่ละมาแข่งในห้อง จุดอยู่อยู่ประเทศจีนผมก็คงอยู่แปลกๆกันมาเลย
แล้วตัวนี้เก็บ
อันนี้คือเจ็ดหกแปดไว้ด้วยกัน พอพออยู่แล้ว เอาเอาแค่คร่าวๆพอว่ะมันไม่ต้อง เอาแค่มันบางๆพอมันได้ เอาไอ้สองบางไปใส่ พ่อก็
โอ้ เยอะจริงใจ
อันนี้หนึ่งกิโลนะถ้าสองกิโลแรงนี้
ครับ
ลูกพี่ผมใส่น้ำแล้วเท้าแล้ว
อ้าว
เขาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเท้า ไอ้ไม้ไม้มันหล่นใช่ไหม กันนั่งโยกออกนะไม่โยกผสม
มามามา
เอาไอ้ของบัง ของบังทุกอย่างตัวนี้ อันนี้อันนี้เขาจะว่าเป็นนี่สปอนเซอร์
อันนี้ ใช่ครับ
เราต้องไม่ได้เนี่ยต้องเซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์หน่อยเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เรา
เก้าสองถึงเก้าสี่
ภายในห้า เก้าเก้าเรียบร้อยนะ ผ่านตัวนี้คือบังเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าแปด
แล้วลวดนะครับ ลวดใส่กี่ปอ
ลวดไอ้ความห่างของลวดน่าจะอยู่สิบเซนไอ้ตรงนี้สิบจุดสิบนิดนิดอ่ะ
เป็นใส่แบ่งเนาะ
ครับ
แบ่งแบ่งได้ไหม
แบ่งได้ มันมันจะอยู่ประมาณสิบแต่ว่าถ้าบางยาวอยู่เก้า
คอ คอคอใช้ประมาณกี่รอบ
สามรอบ มัดมัดไอ้ตรงกวักนะห้าแล้วก็สามยาว
หมายถึงลวดนะครับ
ใช่ใช่
แล้วเชือกครับ
เชือกห้ารอบ
เชือกห้ารอบ ห้ารอบแล้วก็รัดคอเหมือนเดิมเหมือนปกติ
นี่ก็บัง เก้าเก้าเจ็ดเก้าแปด เหมือนกันเหมือนกันหมดทุกอย่างไปติดตรงกวัก อันนั้นเก้าแปดจะกวักสิบไอ้ตัวนี้ต้องกวักให้เก้า กวักมาเก้าปุ๊บแล้วก็เลื่อยห่างกวักให้เก้า แต่บางบางเก้าเจ็ดเก้าแปดอะดึงมาสิบเดินห่างแล้วกวักสิบ
ทุกอย่างเหมือนกันเดินเท่ากัน
เหมือนเหมือนไม่ไม่เดินเดินจะน้อยกว่าครึ่งเซน
ครึ่งเซนก็คือเดินสิบแปด
สิบแปด ไอ้หนวดนี่ยาวเก้าสิบ
ยาวเก้าสิบเขียนใหม่ครับ
เขียนใหม่
อันนี้เก้าแปดเนาะ
เก้าแปด
เก้าเก้า
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนการเรียนนะครับ ก็ได้สอนไปทุกขั้นตอนนะครับผมอาจจะต้อง เบาเสียงหรือว่าอาจจะต้องเซ็นเซอร์เสียงเป็นบางครั้งนะครับ พอดีมันเป็นนี่ความลับแล้วก็เป็นสูตรของทางค่ายเรานะครับแต่ว่า ผมก็อยากจะให้เห็นบรรยากาศนะครับว่ามีวิธีการทำวิธีการเรียนทำอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนการสอนการเรียนนะครับก็สอนทุกอย่างนะครับตั้งแต่ สีขี้เกลือนะครับผสมอัด แล้วก็ ล้างนะครับ ทำทุกอย่างทุกขั้นตอนนะครับ สอนหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็พี่น้องท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนกับทางค่ายเราก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดสองนิ้วและสามนิ้วนะครับผมก็ ยินดีก็ยังรับเปิดสอนอยู่ตลอดนะครับแล้วแต่พี่ๆน้องๆท่านไหนจะสะดวก เป็นแบบเรียนออนไลน์หรือว่ามาเรียนที่ค่ายก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนการเรียนก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ